ไปติดตามความคืบหน้านะครับสถานีไฟฟ้าต้นทางบางซื่อนะครับคุณผู้ชมฮะล่าสุดก็ก่อสร้างเป็นไปตามแผนงานนะครับมากกว่าร้อยละเก้าสิบแล้วพร้อมที่จะจ่ายไฟฟ้าเพื่อทดสอบการรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับได้ภายในสิ้นปีนี้ติดตามได้จากรายงานครับ นายสมชายหอมกลิ่นแก้วรองผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงหรือ MEA เปิดเผยว่าตามที่ MEA ได้ก่อสร้างสถานีไฟฟ้าต้นทางบางซื่อเพื่อรองรับการจ่ายไฟฟ้าพื้นที่สถานีกลางบางซื่อหรือศูนย์คมนาคมพหลโยธินและพื้นที่โดยรอบสถานีขนส่งมวลชนครอบคลุมพื้นที่กว่า สองพันสองร้อยสามสิบห้า ไร่ตามนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการขับเคลื่อนให้เป็นศูนย์กลางโลจิสติกส์อาเซียนเชื่อมโยงระบบโครงข่ายไฟฟ้าอัจฉริยะ Smart Metro Grid รวมถึงพัฒนาศูนย์พหลโยธินให้เป็น Smart City และรองรับโครงการรถไฟฟ้าสายสีแดงบางซื่อรังสิตนั้นล่าสุดการก่อสร้างเป็นไปตามแผนงานมีผลความคืบหน้ามากกว่าร้อยละเก้าสิบพร้อมจ่ายไฟฟ้าเพื่อทดสอบการเดินรถไฟฟ้าสายสีแดงได้ภายในปีนี้สำหรับโครงการก่อสร้างสถานีไฟฟ้าต้นทางบางซื่อเริ่มต้นก่อสร้างในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ภายใต้งบประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาทมีประสิทธิภาพรองรับปริมาณความต้องการใช้ไฟฟ้าสูงถึง หนึ่งพันแปดร้อย เอ็ม วี เอ ทั้งนี้ปัจจุบันโครงการก่อสร้างสถานีไฟฟ้าต้นทางบางซื่อได้ดำเนินการติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้าแรงสูงระบบควบคุมและป้องกันพร้อมทดสอบการใช้งานของสถานีไฟฟ้าแล้วเสร็จคงเหลืองานก่อสร้างบางส่วนที่ต้องรอการรื้อย้ายระบบสาธารณูปโภคซึ่งคาดว่าจะพร้อมจ่ายไฟให้โครงการรถไฟฟ้าสายสีแดงในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้
ในการดีไซน์ของเราเนี่ยเราก็ออกแบบรองรับโหลดทั้งหมดเนี่ยสูงสุดนะฮะก็ หนึ่งพันสองร้อย MEA นะฮะแต่จริงๆมีหม้อแปลงเราติดตั้งมากกว่านั้น เพราะว่าเราต้องการเผื่อเสียที่เราเรียกว่า A ลบหนึ่งก็คือหม้อแปลงสามารถเสียได้หนึ่งลูก แบ่งการดีไซน์ออกเป็นสองส่วน ก็คือส่วนที่จ่ายรถไฟฟ้ากับส่วนหนึ่งที่จ่ายพื้นที่ข้างเคียง รวมทั้งศูนย์ต่างๆ ศูนย์การค้าหรือว่าระบบ smart city ที่จะมีขึ้นในบริเวณนั้น